ตอนนี้เราอยู่ในป่าแห่งหนึ่ง เขาบอกว่าที่นี่มีซอมบี้สไปเดอร์แมน อุ้ยนั่นไงโนเบลซอมบี้สไปเดอร์แมน
โอ้ไหนไหนไหนซอมบี้มาเหรอ
อุ้ยซอมบี้ห้อยหัวลงมาแล้ว ตีมันลูกตีตี ตีมันเลยลูก สู้ได้ไหมลูก ตีมันเลย เฮ้ยโนเบลมันอยู่ข้างบน ตีตีตีเอาลูกตีเลย มันอยู่ข้างบนนู้นอ่ะตีตีโอ้ยตายยัง ยังไม่ตาย ตัวนี้มันตายยากมากเลย ตีตีตีลูกตี ตี ตี เอาตีถึงไหมอ๋อมันจะลงมาแล้วนะตี ตีน้องเบลตีเลย โอ้ยมัวแต่ยืนชี้อยู่นั่นแหละ เดี๋ยวมันก็ลงมากัดหรอก ตีเลยลูก ตีมาเลยลูก ตีมาเลย มันห้อยหัวลงมาแล้ว โนเบลตี ตีมันลูก โนเบลมันห้อยหัวลงมาแล้วลูก โอ้ย เปลี่ยนไม้วิเศษก่อน เอาเอาไม้วิเศษ เอาลูกมันห้อยหัวลงมาอีกแล้ว ตีเลยลูกตี ตีมัน เออลูกตีมัน เอาหายไปอีกแล้ว ตัวนี้มันแวบๆได้นะครับเอออยู่ข้างบน ตีตี ไหนอยู่ข้างบนตรงไหน นู่นไงลูกมันห้อยหัวมาแล้ว โอ้ย คิดหาวิธีสิ มา ไหนเรามาคิดหาวิธีกันสิ ว่าเราจะฆ่ามันยังไงดี น้องเบลมีวิธีไหนไหมลูก ฮะ มีไหม โอ้ อ่ะ อ๋อ สวดมนต์ อนุโมตัสสะ โอมไม้คทาวิเศษ จงมา เพียง มาแล้ว ไม้คทาวิเศษมาแล้ว มา คราวนี้เราจะต่อสู้กันมาแล้วนะครับ อ่ะ ลงยังไง ลงยังไง ไหนดูซิจะลงยังไงเอ่ย ลงได้ไหมเนี่ย <laughs> ลงได้ไหมนะ อ่ะ ทิ้งไม้ลงมาก่อนลูก เออ ทิ้งไม้ลงมาก่อน อ่ะ แล้วก็ค่อยลงมานะคะ แล้วค่อยมาเก็บไม้ทีหลังลูก เอาลงมา ลงมา เออ อ่ะ หยิบเอาไม้วิเศษ อ่ะ ไปต่อสู้กับซอมบี้มัน ไหนมันอยู่ไหน มันอยู่ไหน ตัวนั้นมันอยู่ไหนละ มันแวบๆได้ อู้มันโผล่มือออกมาทางนี้ โนเบล มือมันอยู่ข้างใน โอ้ย แหย่เข้าไปเลยเหรอ ไหนไหน ไหน ว้ายโผล่ขึ้นมาอีกแล้วโนเบล ลบลบลบ อุ้ยโนเบลมันหายไปไหนละ เอามือแหย่ดูสิลูก ไหนไหน มีไหม มีไหม อุ้ยมันโผล่ขึ้นมาแล้วลูก มันโผล่ขึ้นมาแล้ว เอาหายไปแล้ว เอาส่องดูส่องดู มีไหมครับ ไม่เห็นเลยเหรอ อุ้ยมันโผล่มาแล้วลูกโผล่มา อ้าวหายอีกแล้ว มือนี้มันผุโผล่นะ โอ้โห เอาแย่ลงไป อ่ะ เอาให้มันออกมาสิ ออกมายังครับ ออกมายัง นี่ออกมาแล้วตีเลย ตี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  เอาตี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  เอาหายยัง โอ้โห ไม้หักเลย ตายหรือยังเนี่ย ตายหรือยัง โอ้ย เอาตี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  อ้าวไหน หายไปไหนละ โอ้โหอ้าวก็ไปส่องดูสิ ไปส่องดูสิ มีไหมฝั่งนู้นอะ อุ้ยโนเบลมันอยู่ฝั่งนู้น มันอยู่ฝั่งนู้น ตีสิลูก ตีถึงไหม เอาตีไม่ถึงมา มาทางนี้มา โอเค มาทางนี้ มาทางนี้ อ้าว มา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  มาตีสิ อ่า มาตีฝั่งนี้ ฝั่งนี้ ไหนไหนไหนมันอยู่ไหน อุ้ยมันโผล่มาแล้ว ตีเลยลูก ตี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 อ้าว หายไปแล้ว มือนี้มันผุบผุบโผล่ เอามาได้ไง ไหน หาซิมันอยู่ไหน ไหนไหนไหนโอ้ได้ไง มันโผล่มาแล้ว ตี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 เลยลูก ตีตีตี หายไปไหนแล้วอ้าวหายไปไหนละ หายไปแล้วนะเนี่ย โอ้ย หาหาหา ไหนมือผีมันหายไปไหนแล้วลูก เดินหาสิ เดินหา อ่า อุ้ยมันโผล่มาแล้วลูก ตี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 ตาย คราวนี้แหละตายแล้ว โอ้ยเก่งจังเลย เย่เย่หน่อยครับ เย่เย่ ตายแล้ว เก่งจังเลย bye bye หน่อย bye bye ครับผม